พรรคเพื่อไทยก้าวไกลเป็นรัฐบาลเอ้ยเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้เวลาแค่ สิบเจ็ดหรือสิบสี่วัน เราก็ยังบอกว่าเวลาน้อยเกินไปนะครับจริงๆน้อยที่สุดที่เคยมีมาก็คือสองสัปดาห์ แต่ครั้งนี้เป็นถือว่าน้อยที่สุดใน ในรอบหลายปีเลยนะฮะ
เท่าไหร่เจ็ดวันเหรอตอนนี้
เจ็ดวันอาจจะน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับฝ่ายบริหารเตรียม อภิปรายงบประมาณครับ <laughs> นะเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จศาลวันนี้ก็ต้องต้องไปประชุมเตรียมอภิปรายงบประมาณอีกนะครับ
เห็นนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็พร้อมที่จะให้ฝ่ายค้านซักฟอกเหมือนกัน
อ๋อถ้าพร้อมก็น่าจะเลื่อน ให้เวลาฝ่ายค้าน ได้อ่านเอกสารอย่างน้อยสองสัปดาห์นะครับ ในสมัยที่แล้วพรรคเพื่อไทยก้าวไกลเป็นรัฐบาลเอ้ยเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้เวลาแค่ สิบเจ็ดหรือสิบสี่วัน เราก็ยังบอกว่าเวลาน้อยเกินไปนะครับจริงๆน้อยที่สุดที่เคยมีมาก็คือสองสัปดาห์ แต่ครั้งนี้เป็นถือว่าน้อยที่สุดใน ในรอบหลายปีเลยนะฮะ
เท่าไหร่เจ็ดวันเหรอตอนนี้
เจ็ดวันอาจจะน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับฝ่ายบริหาร นะซึ่งจริงๆไม่มีเหตุผลอย่างยิ่งที่จะกระชั้นขนาดนี้
เจ็ดวันแล้วก้าวไกลเราเตรียม
คือเจ็ดวันแล้วติด
พร้อม
เจ็ดวันค่อมปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ก็ต้องทำให้ดีที่สุดแต่จริงๆก็ยังหวังว่ารัฐบาลน่าจะให้เวลากับสสทุกคนนะจริงๆไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลเออไม่ใช่เฉพาะฝ่ายค้านอย่างเดียวจริงๆสสทุกคนก็ควรมีเวลาอ่านนะครับจริงๆเพราะว่าพรบงบประมาณฉบับนี้แม้จะยังไม่ได้เป็นฉบับเรียกว่าของรัฐบาลใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นฉบับที่จะต้องมีการจัดสรรงบประมาณใหม่เพื่อตอบสนองนโยบายนะครับเร่งด่วนของรัฐบาลนะ อันเนี้ยเราเราก็ต้องเอ่อไปตรวจสอบนะครับว่าการจัดสรรงบประมาณใหม่เนี้ย ตอบโจทย์ สถานการณ์และเป้าหมาย อย่างที่รัฐบาลบอกว่าจะเร่งดำเนินการหรือไม่นะ